สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ Pretty Lady by Sankara ค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงาม เคล็ดลับนะคะ เราจะมาทำให้ไม่ลับกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้เรามีสาระความรู้นะคะที่จะนำมาฝากกันด้วยสำหรับสาวๆนะคะหลายๆท่านบอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหารบกวนจิตใจเลย
ค่ะ
นะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงนั่นก็คือในเรื่องของทรวงอกนั่นเอง
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ
เป็นไงคะวันนี้ดันมาแบบว่าแน่นสุดฤทธิ์เลย
คุณต้องเต้นอีกรอบแล้วล่ะ มันแน่นอก
<laughs> เต้นอะไรคะ นั่นเต้นอกนะเขาบอกว่านะคะนอกจากจะมีปัญหาในเรื่องของทรวงอกแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่ส่งผลกระทบกับทรวงอกรู้ไหมคะคุณปูเป้
อืม ค่ะ คืออะไรคะ
เป็นเรื่องของมดลูกค่ะ
หืม
จริงนะ
ทรวงอกแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับมดลูกเหรอคะ
มันเป็นการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามดลูกของคุณเนี่ยมีสุขภาพดี
อืม ค่ะ
นะคะ ก็จะส่งผลถึงขนาดทรวงอกผิวพรรณต่างๆมากมายด้วย
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่มีคนเคยบอกนะคะว่า ถ้าเกิดว่าระบบภายในของคุณผู้หญิงดีเนี่ยหน้าอกเราก็จะตึงกระชับด้วย
ค่ะ
แล้วก็
ใช่แล้ว
ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลด้วยนะคะ
ถูกต้องนะคะที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยดูสวยตลอดกาลด้วยนะคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีทั้งแขกรับเชิญแล้วก็คุณหมอค่ะที่จะมาให้ความรู้นะคะรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆมากมายด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วละค่ะ เอาเป็นว่าพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับแพทย์หญิงหนึ่งท่านนะคะ ที่เธอเนี่ยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลทั้งทรวงอกและก็ระบบภายในให้ดีให้ฟิตเข้าอู่ตลอดเวลาค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้นะคะน้องไปมีหนึ่งกูรูค่ะ ที่เป็นกูรูในเรื่องของทรวงอกนะคะ แล้วก็มดลูกด้วยนะคะ กูรูท่านนี้ค่ะเป็นคุณหมอนะคะ คุณหมอนุ่นของเราค่ะ จะมาบอกเล่ากับคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทั้งทรวงอกและมดลูกว่ามีปัญหาอะไรกันบ้าง และส่วนใหญ่นะคะ สิ่งที่ผู้หญิงเป็นมักจะเกิดปัญหาอะไรตามมานะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะตอนนี้ขอเชิญพบกับคุณหมอนุ่นได้เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเห็นเมื่อสักครู่คุณปูเป้พูดมาเขาบอกว่าทรวงอกกับมดลูกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันด้วยใช่ไหมคะคุณหมออย่างไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ อย่างไรบ้างก็คืออ่าทั้งทรวงอกและมดลูกเนี่ยก็คือเป็นการแสดงออกถึงสภาวะการเป็นผู้หญิง
อื
แล้วเมื่อผู้หญิงเราเนี่ยเข้าเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือว่าอ่าเริ่มโตเป็นสาวก็จะมีในเรื่องของฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ม ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในตัวของมดลูกเองก็ดีหรือว่าในตัวของทรวงอกก็ดี
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนชนิดนี้ก็คือฮอร์โมนอ่าเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนซึ่ง จะมีผลในเรื่องของพอเริ่มมีการทำงานมีการกระตุ้นนะคะ จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีอกที่ผายขึ้น
อื
อืม
มีหน้าอกที่คัดตึงขึ้น
ม
มีการขยับไซส์ของหน้าอก รวมไปถึงการทำงานของมดลูกต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการสะโพกผายหรือว่าอิริยาบถอื่นๆที่เป็นในส่วนของการแสดงออกถึงการเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
แล้วอย่างเคยได้ยินมาค่ะคุณหมอว่าทั้งหน้าอกแล้วก็สะโพกเอ่อมดลูกเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่บอบบางมากๆสำหรับผู้หญิง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ นอกจากบอบบางแล้วเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะปัญหาหลักๆเลยค่ะคุณหมอที่คุณหมออาจจะเคยประสบมานะคะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทรวงอกบ้างละหรือเกี่ยวกับมดลูกบ้างละส่วนใหญ่แล้วเป็นปัญหาอะไรคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือในในส่วนของทรวงอกเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเราก็จะมีปัญหาที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือในเรื่องของเนื้องอกมดลูกหรือว่าถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือในส่วนของมะเร็งมดลูกซึ่งผู้
อืม
อืม
หญิงไทยเนี่ยมีสถิติในอัตราส่วนการเกิดเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนแล้วก็ในส่วนที่สองเลยก็คือในส่วนของตัวมดลูกในตัวของมดลูกเองเนี่ยผู้หญิงเรามีสถิติการเสียชีวิตจากการที่ผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ค่อนข้างสูงมากถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในการฆ่าชีวิตของผู้หญิงไทยเลยค่ะ
โอ้โฮ เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆเลย แล้วงี้ปัจจัยที่จะส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยคืออะไรบ้างอะคะคุณหมอ
อืม
อันดับแรกเลยก็คืออย่างที่บอกว่ามดลูกกับตัวของหน้าอกเนี่ย
ค่ะ
เกิดข้องหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนตัวนี้แหละที่มีส่วนสำคัญในการที่ในส่วนของการทำงานของทั้ง
อ๋อ
ค่ะ
ตัวมดลูกเองหรือว่าตัวของหน้าอกเองซึ่งอาการต่างๆหรือว่าความผิดปกติต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นนอกจากในเรื่องของฮอร์โมนแล้วยังมีสาเหตุในเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าผู้หญิงคุณผู้หญิงท่านไหนที่มีประวัติที่คุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณคุณแม่นะคะเคยมีประวัติในเรื่องของการเป็นมะเร็ง
ค่ะ
อื
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง
อืม
ม
หน้าอกหรือว่ามะเร็งในส่วนของมดลูกปากช่องคลอดหรือว่ารังไข่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีภาวะเสี่ยงที่จะมีโอกาสสูงที่จะเกิดการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
อื
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าบางคนนะคะที่อาจจะมีญาติเป็นคุณแม่
ม
ค่ะ
เป็นหรือว่าญาติห่างๆเป็นเงี้ยค่ะมีความเสี่ยงถึงขั้นต้องตัดบางทีตัดตัดหน้าอกอะนะคะ
ค่ะ
เหมือนเออ
ค่ะ
ใช่ๆ
ตัดปุ๊บหรือว่าไม่ก็ตัดมดลูกหรือว่าผ่าตัดเนี่ยนะคะ
ๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากทำการผ่าตัดเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าอกแล้วก็มดลูกแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่อร่างกายอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือคงหนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพหรือว่า
ค่ะ
ในด้านของจิตใจความมั่นใจของผู้หญิงเราเพราะว่าถ้าสมมติว่าตัดหน้าอกไปอันดับแรกเลยก็คือเสียความ
อืม
อื
มั่นใจหรือว่าอาจจะเสีย
ค่ะ
ม
บุคลิกภาพไปเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหน้าอกคือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการการทำงานอื่นๆของร่างกายมากนักนะคะ
อืม
ค่ะ
อันดับปัญหาต้นๆของการตัดหน้าอกเลยก็คือในเรื่องของสภาวะจิตใจเป็นหลักแต่ว่าถ้าในเรื่องของการตัดตัวมดลูกออกไปนะคะถ้าสมมติว่ามีปัญหาในส่วนของตัวมดลูกจนจำเป็นต้องตัดออกตัดทิ้งไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะคือไม่สามารถมีบุตรได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นมะเร็งที่มดลูกแต่ว่าไม่ได้เป็นมะเร็งที่รังไข่ตัดแค่มดลูกก็คือฮอร์โมนในร่างกายยังคงอยู่แต่ว่าเราไม่สามารถมีบุตรได้เพราะว่าไม่มีในส่วนของมดลูกที่จะมีการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ
โอ้โฮ
นะคะเป็นเรื่องที่บางครั้งเราคาดไม่ถึงนะคุณปูเป้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับกรรมพันธุ์นะคะการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะผิดวิธีต่างๆเหล่านี้อย่างนี้คุณหมอมีอีกทางเลือกหนึ่งไหมคะที่จะเราจะป้องกันในเรื่องของปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้อะค่ะ
ม ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
อืม
ค่ะ
นอกจากทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่ส่งเสริมให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
อืม
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดื่มสุราก็ดีหรือว่าการดื่มผลไม้ของหมักดองต่างๆซึ่งมีผลเสียกับร่างกายและอาจจะกระทบไปในส่วนอื่นแต่ว่าถึงแม้ว่าอาหารจะไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่ามันก็มีส่วนที่เป็นปัจจัยที่ทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ร่างกายของเราเนี่ยทรุดโทรมได้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือในเรื่องของลดภาวะเครียด
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายมากๆนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
อือหือ ค่ะ
ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วแค่นี้ร่างกายของเราก็อาจจะมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วที่สำคัญเลยก็คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การที่จะป้องกันในเรื่องของมะเร็งมดลูกหรือว่ามะเร็งควรที่จะตรวจสุขภาพตรวจภายในอย่างน้อยปีละหนึ่ง
ค่ะ อืม
อื
ครั้งนะคะเพื่อเช็คดูว่าของเราเนี่ยได้รับเชื้อหรือยังแล้วปัจจุบันเนี่ยทางการ
ม
อืม
แพทย์ได้มีวิวัฒนาการก็คือมีวัคซีนในเรื่องของการป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
อ๋อ
ด้วยนะคะคืออันนี้ก็สามารถช่วยช่วยป้องกันหรือว่าลดภาวะของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บของผู้หญิงได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
โอ้โฮคุณหมอพูดแล้วดูเหมือนจะง่ายนะคะ
ใช
คุณบูนิ่แต่ว่าเรารู้เลยว่าเราทำอย่างนั้นทุกวันไม่ได้อย่าง
อืม
อย่างพวกเราอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะคะตื่นเช้ามาปุ๊บหาอะไรง่ายๆทานแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจไงคุณผู้ชมว่าไอ้สิ่งที่เราทานไปเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนสารเคมีมีเอ่อสิ่งวัตถุเจือปนอาหารอะไรมาหรือเปล่านะคะทีนี้ต่อไปก็คือการตกค้าง
ถูกต้อง
ใช่ไหมน้ำดื่มเองก็ตามมันเป็นอะไรที่มันใกล้ตัวมากนะคุณผู้ชมสมมุติเราดื่มน้ำทุกวันอย่างเงี้ยน้ำที่เราดื่มไปไม่สะอาดทีนี้ทำยังไงล่ะร่างกายเราก็สะเอ่อปรับตัวได้บ้างปรับตัวไม่ได้บ้างเกิดการตกค้างอีกเหมือนกันนะคะนอกจากนี้อย่างที่คุณหมอได้บอกนะคะนอกจากอาหารการกินแล้วความเครียดคนเราทุกวันนี้คุณผู้ชมคนไทยเนี่ย
ยังไงคะ
เครียดมาก
เครียดเรื่องอะไรคะคุณคะ
หลายเรื่องมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถติดเรื่องงานเรื่องเงินต่างๆนะคะรวมๆแล้วเนี่ยภาวะความเครียดอยู่สูงตลอดนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเรามีภาวะต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันหลีกเลี่ยงได้ยาก
ค่ะ
อาหารการกินก็จำเป็นต้องกินเหมือนเดิมเครียดก็บางทีก็ต้องเครียดบ้างนะคะทีนี้ต้องมาถามว่าวิธีการอื่นๆในการที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาสมบูรณ์กลับมาเหมือนรีบูสต์ตัวเองใหม่นะคะหรือทำให้สดชื่นขึ้นมาใหม่มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่เนี่ยมีอะไรที่เป็นทางเลือกอื่นบ้างไหมคะ
ใช่แล้ว
อะไรที่เป็นทางเลือกบ้างก็คือในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารเช่นควรเลือกดูแลในเรื่องของสารอาหารที่จะเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะอาจจะเลือกในส่วนของโปรตีนถั่วเหลืองซึ่งโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยมีการมีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะคะ
อื
ค่ะ
ม
หรือแม้กระทั่งการเลือกรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทับทิมหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
อ่าชาเขียวก็ดีคือสองตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะเกิดกับร่างกายของเราแล้วก็ลดภาวะเสี่ยงที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยค่ะ
อื
อืม
มนั่นก็คือการรับประทานนะคะที่เป็นพวกสารอาหาร
ค่ะ
และอย่างผลิตภัณฑ์จาก Suncala ค่ะ เขาส่งผลยังไงกับพวกมดลูกหรือว่าขนาดทรวงอกเรายังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ในส่วนของซันคาร่านะคะคือเท่าที่ดูหลังกล่องก็คือจะมีในส่วนของอาสารสกัดที่ที่มีเกี่ยวเนื่องในเรื่องของระบบฮอร์โมนซึ่ง
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีมีการปรับเข้าสู่สมดุลแล้วก็ดูแลในในเรื่องของระบบภายในของผู้หญิงเราได้ดีขึ้นนะคะ
อืมแล้วอย่างนี้ซันคาร่าเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของมดลูกและบริเวณหน้าอกของเราอย่างไงบ้างคะ
อืม
ดูแลยังไงบ้างนะคะก็อย่างที่บอกว่าเท่าที่อ่านดูข้างข้างหลังกล่องเนี่ยจะมีสารสำคัญเลยก็คือมีส่วนประกอบของสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองซึ่งตัวนี้เนี่ยมีสารสำคัญเลยก็คือเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีฮอร์โมนที่ดีนะคะแล้วก็มีการระบบไหลเวียนโลหิตที่ดีเนี่ยจะทำให้การทำงานของมดลูกเนี่ยเป็นปกติลดภาวะการตกค้างต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประจำเดือนทำให้ประจำเดือนเนี่ยขับออกได้เป็นปกติสม่ำเสมอถ้าร่างกายของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงก็ลดโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เสี่ยงหรือว่าเกิดปัญหาต่างๆตามมาได้ค่ะ
อื้อฮือ
อืมแล้วอย่างนี้ผลิตภัณฑ์ซันคาร่าค่ะเหมาะกับคุณผู้หญิงช่วงวัยไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันสามารถทานได้ทุกวัยนะคะแต่ว่านุ่นอยากแนะนำให้เป็นผู้หญิงที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเพราะว่าร่างกายเนี่ยมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วแล้วก็มีอัตราเสี่ยงหรือว่าลดภาวะเสี่ยงต่างๆเนี่ยลดน้อยกว่าผู้หญิงที่เพิ่งเริ่มเป็นสาว
อืม อืม ค่ะ
คือในช่วงของการเป็นสาวเนี่ยอาจจะมีการแกว่งของฮอร์โมนได้เพราะว่าเพิ่งเริ่มเป็นแต่ว่าถ้าหลังจาก ยี่สิบ แล้วร่างกายมีปัญหาก็ควรที่จะหาตัวช่วยมาดูแลร่างกายค่ะ
อืม
โอ้โฮนะคะเรียกได้ว่าเป็นสาระความรู้ดีๆนะคะที่คุณหมอนุ่นได้นำมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยดังนั้นอย่าลืมนะคะใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเราเองเบื้องต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็การรับประทานอาหารเสริมนะคะอย่างผลิตภัณฑ์จาก Suncala นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนุ่น
ค่
ขอบคุณค่
มากๆนะค
ะ
ะ
ะที่มาให้ความรู้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะติดตามต่อช่วงหน้าค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงซันคลาล่า หนึ่งกล่องราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ถ้าซื้อ สอง กล่องในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ทางรายการแถมให้อีก หนึ่ง กล่อง ค่าจัดส่งฟรีค่ะ มั่นใจได้สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม แปด หก สี่ เจ็ด
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะหลังจากที่เราได้ไปคุยกับคุณหมอนุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของหน้าอกหน้าใจนะคะหรือว่ามดลูกกันอย่างไรบ้างแล้วก็มีวิธีการทางออกแนวทางการแก้ไขอย่างไรนะคะตอนนี้ค่ะปูเป้และปูนิ่มนะคะอยู่กับหนึ่งสาวสวยนะคะผิวพรรณเปล่งประกายออร่ามากแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลมากๆเลยจริงไหมคะคุณปู
ใช่แล้วนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะคุณขิง
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นเองนะคะ เข้ามานั่งตรงนี้ปุ๊บค่ะ ออร่าแผ่กระจายเลย
ใช่ดิฉันแสบตาหมดเลยอะ
<laughs> ประมาณนั้นเลยเขาบอกว่าแต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วย
ใช่ แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีปัญหาแบบที่ผู้หญิงมีหลาย ๆอย่างมากอย่างแรก
อื ม
อืม
ภายนอกจะเป็นเรื่องผิวพรรณค่ะก็คือ
อืมอืมอืม
ถึงแม้จะเป็นคนขาว แต่ก็คือไม่ได้ขาวแบบกระจ่างใส
ค่ะ
จะดูขาวแบบป่วย ๆ แล้วก็
อ๋อขาวกระดาษ
อืมขาวเหลืองนิด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นึง
ใช่ แล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอ
อ
อื
texture ขอืงผิว
ม
ม
ไม่เรียบเนียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมอันนี้ก็ลำบากนะ
ใช
คือคุณปูนึกออกไหมถ้าเกิดว่าคนที่ขาวเนี่ยนะ
่
ค่ะ
ปัญหาต่างๆตามมาง่ายมากอย่างมีรอยขีดข่วนขูดนิดหนึ่งนะมาละ
ช้ำง่าย
เออคล้ำง่ายดำง่าย
ถูกต้อง
แล้วสีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาไปหาวิธีการแก้ยังไงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ยากมากนะคะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้แบบอะฮะอะฮะขนาดนี้ด้วย
คืออะไรคะอ้าวอ๋อฮะ
อะฮะอะฮะเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่ามันสำคัญและจำเป็นมาก
หุย
<laughs> นั่นก็คือเรื่องของห่
ใช
ค่ะ
น้าอกนั่นเองกระซิบ
ถูก
อืม
บอกนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ต้อง คือแต่ก่อนรู้สึกแบบไม่เต่งตึงอะค่ะ เรารู้สึกว่าเหมือนเล็กลง เล็กลงทุกวันด้วยนะ
โอ้
บอกตามตรงเมื่ออายุมากขึ้น
เสียเซลล์นะผู้หญิงนมเล็กอะ
ใช่
เหรอจ๊ะ
เสีย self มากค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเลยนะคะคือแต่ก่อนก็ไม่ได้แบบว่ามีขนาดหน้าอกที่แบบใหญ่
ค่ะ อืม
ประมาณนี้
เล็กกว่านี้ แล้วก็อ้วนกว่านี้ด้วยค่ะ หุ่นอวบกว่านี้ แต่ก็คือ
อืม
อ๋อ
หน้าอกเล็กกว่านี้อีก น้อยใจ
จริงๆแล้วคนอ้วนเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะมาพร้อมกับหน้าอกนะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าหน้าอกเนี่ยเป็นไขมันใช่ไหม
ถูกต้องแต่อันนี้คือ
เออ
มันกลับกัน
อ้วนแต่ว่าหน้าอกเล็กด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เหมือนดิฉันเลยอะ
ยังไงคะ
อ้วนปุ๊บขาใหญ่เลยหน้าอกไม่ได้ใหญ่ขาใหญ่เลย
<laughs> ประมาณนั้นเอาเรื่องจริงมาตีแผ่นะคะคุณปูเป้ขาแล้วอย่างนี้เนี่ยไป
ค่ะ
ค่ะ
เจอผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ต้องเล่าปัญหาก่อนเลย
ค่ะ
ก็คือนอกจากปัญหาผิวพรรณภายนอกแล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีปัญหาแบบอ่อนเพลีย
อืม
อ
ง่าย อะไรอย่างงี้ด้ว
อืมอืม
ืม
ยอะค่ะหลังจากนั้นก็เลยแบบ และที่เครียดมากที่สุดเป็นปัญหาตกขาว
โอ้
อืมอืมอืม
ซึ่งแบบ <chuckles>
ใช่ๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วเราบอกใครไม่ได้
ปัญหานี้ก็ ใหญ่ระดับชาตินะดิฉันบอกเลย
ถูกต้องนะคะ
มันเป็นปัญหาที่ผู้หญิงเอ่อชาติไทยของเราเนี่ยควรที่จะหันมาใส่ใจนะฝากไปถึงคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ถูกต้อง ประมาณนั้นเลยขนาดนั้น
ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณเคยไหมไปทำงานกันหลายๆคนนะไปเจอผู้หญิงหลายๆคนรู้ว่าอยู่ในคนหมู่มากเฮ้ยฉันได้ฉันได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออๆๆๆ ปลาหมึก
เฮ้ยเออปลาหมึกแถวบนตัวอวบๆหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวของตัวเองหรือเปล่า
คือ เออนั่นสิเคยคิดแบบนี้เคยคิดแบบนี้แล้วก็หาตัวจับไม่ได้อยากจะไปขอดูแบบเฮ้ยของคุณหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ไงเพราะมันอยู่ภายใน
นะ เออ ใช่
ถูกปะแล้วไอคนที่เป็นเนี่ยยอมรับเลยต้องเสียเซลล์แน่นอน
ถูกต้องและไม่รู้จะไปบอกใครแม้แต่เพื่อนสนิทเราก็ไม่กล้าเดี๋ยวก็จะแบบอุ๊ยเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วอย่างงี้เนี่ย
ใช่ ใช่ ตอนนั้นเป็นเสียเซลล์ไหม
เออทำยังไงอะคะ
เสีย self มาก แล้วยิ่งแบบอย่างเรื่องกลิ่นเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่รับไม่ได้จริง
อืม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 
ๆ เลยจำเป็นแบบ โอ๊ย ฉันต้องหาทางแก้ ด้วยความบอกใครไม่ได้ก็กู
อืม
อืม
เกิลเลยค่ะ อากู๋
อืม
ค่ะ ก็ เข้าไปก็แบบ <tsk> เออหาทั้งสาเหตุและหาทั้งวิธีแก้ไขนะคะแต่ก็เจอหลายๆอย่างแล้วลองนำมาใช้แต่มันยังแบบไม่หาย
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็เลยลองมองเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ
จนได้มาพบแล้วก็ได้ลองซันคาร่าเนี่ยนะคะ
อืมแล้วอย่างตอนที่เป็นตกขาวเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
มีอาการคันด้วยไหมคะ
แน่นอน
อืมมันเป็น
คันหู อะไรประมาณนี้เปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยคุณ
อ๋อไอ้อันนั้น
<chuckles> ประมาณนั้นเลย
เออ มันมันมาด้วยกัน
คือมันพูดไม่ได้เนาะบาง
มันมาคู่กัน
ใช่
อย่าง
ใช่
ค่ะมันเป็นเรื่องลับ
นะคะแล้วทานไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลลัพธ์หรือว่าแตกต่างยังไงบ้างเอ่ย
ๆ ก็อ่าอย่างช่วงเดือนแรกใช่ไหมคะก็จะทานปริมาณมากหน่อยก็คือทาน
ค่ะ
อืม
ตอนท้องว่างทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเห็นผลตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะรู้สึกร่างกายแบบกระปรี้กระเปร่าขึ้นไม่
อืม
ค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องหุ่นหน้าอกแล้วก็แบบส่วนตกขาวนี่แบบเดือนแรก
ค่ะ
เออ
หายไปอย่างชัดเจน
คือชีวิตมันดีขึ้นชัดเจนคือผู้หญิงเนี่ยเวลาที่มีปัญหาในจุดซ่อนเร้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
ค่ะ ใช
แล้วก็คิดแล้วก็เครียดหน้าก็แบบว่าเหี่ยวเลย
่
แต่พอรับประทานนะคะผลิตภัณฑ์จากซันคลาร่าเข้าไปเนี่ยดิฉันเชื่อแน่เลยนะคะว่าเขาออกมาจากประกายแววตาเขาเลยว่ามันรู้สึกดีจริงๆอันดับแรก
อืม ค่ะ
ใช่
เลยผิวพรรณ
ใช่อันดับแรกเลยจะเป็นเรื่องผิวพรรณกับตกขาวซึ่งแบบตกขาวนี่เป็นเรื่องที่เครียดมากพอตกขาวหายไปเหมือนแบบว่าใจเราก็ดีขึ้นทุก
ค่ะ อ๋อ มันค่อยๆดี
อืม
เออใช่ค่ะแล้วผิวพรรณเรื่อง
ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
texture ที่บอกว่าแก้ยากอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบเหมือนนูนเต็มขึ้นมาเองซึ่ง
ค่ะ เออแต่ดูอย่างนี้เนียนมากเลยเนาะ
เนียนมาก
Amazing มาก
ดูแบบเรียบเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนียน
ใช่
ค่ะ
มาก
มีออร่ามากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเห็นผลชัดเจนคือเดือนเดียวเดือนแรกเลย
เห็นผลชัดเจน ค่ะเดือนเดือนแรกเห็นผลเรื่องตกขาวชัดเจนมากแต่กิ่งก็ทานต่อมาเรื่อยๆแล้วก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆจนแบบเพื่อนบอกว่าเปลี่ยนไปจริงๆเห็นทุกวันนี้กับแต่ก่อนอย่างที่บอกว่าแต่ก่อนอวบ
อืม ค่ะ ใช่ไหม ดูผิวเผิว firm กระชับไปหมด
แล้วก็แบบคล้ำกว่านี้เยอะ
อ
ค่ะ แล้วอืย่างทุกวันนี้คะ
ม
เห็นตอนแรกบอกว่าทีแรกๆที่ทานเนี่ยทานสองเม็ด
ค่ะ อืมใช
ตอน่นี้ขณะนี้ทานอยู่กี่เม็ดคะ
ตอนนี้ก็คือวันละสองเม็ดค่ะจะเหลือทาน
เหมือนเดิม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อ
อ
ค่ะ
ืม
ืม
นะคะ แล้วแต่สไตล์ในการ
ใช่
รับประทานของแต่ละคนนะคะ เป็นว่าทานในขณะที่ท้องว่างนะคะก็
ถูกต้อง
จะเห็นผลได้ชัดเจนค่ะ อ่ะ แล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่านี้แล้วนะคะปกติเนี่ยมีโอกาสได้ทานอาหารเสริมตัวอื่นๆอีกไหมคะ
อืม ค่ะ ปกติส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่แบบวิตามินซีวิตามิน
อื
อืม
บีที่เขาทานกันทั่วไปอะค่ะแบบ
ม
ค่ะ
ว่าแค่เสริมในสิ่งที่เราขาดประจำวันอะไร
อืมอืม
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์จากซันคาร่าเนี่ยเขาจะครบวงจรไงคุณนะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆมากมาย
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่าอยากจะขาวออร่าแบบนี้เนี่ยสนใจนะคะโทรมาสอบถามข้อมูลที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะเขาบอกว่าของดีแบบนี้เนี่ยอย่าช้าค่ะนะคะต้องรีบโทรเข้ามาสอบถามเพราะว่าคุณก็จะดูสาวขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ที่สำคัญมีออร่าขึ้นด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ ท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องขิงนะคะ แนะนำคุณผู้ชมที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการตกขาว หรือว่าผิวพรรณไม่เรียบเนียนนะคะ ไม่เปล่งปลั่งดูมีออร่า หรือว่าไม่ fresh ไม่สดชื่นขณะที่มีประจำเดือนเองก็ตามนะคะ ให้แนะนำฝากไปถึงทางบ้านนิดนึงว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้ควรจะแก้ไขด้วยวิธีการใดค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงสาวๆทุกคนนะคะที่กำลังหาตัวช่วยด้านสุขภาพปัญหาสุขภาพผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นปัญหา
ค่ะ
น้อยอกน้อยใจ
อืม
อกเล็ก อกไม่เต่งตึง ปัญหาตกขาว
ค่ะ
ปัญหาอวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็อยากจะให้มาลองซันคาร่าค่ะ เพราะว่าขิงลองแล้วมันช่วยได้จริงๆ อยากจะให้มาเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตนะคะ
อืม
มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งได้ให้แบบมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
อยากจะให้มาหยุดแก่แต่ไม่หยุดสวยด้วยกันค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นะคะยังไงต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเรามากๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่
นะคะคุณขิงนั่น
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
เองนะคะอย่าลืมนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ค่ะโทรมาสอบถามที่ข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในช่วงหน้านะคะ เรามีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่อีกเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคะและช่วงนี้ค่ะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อจะดูแลเสริมสุขภาพและก็ระบบภายในรวมไปถึงส่งผลต่อบริเวณทรงอกของคุณด้วยนี่นะคะหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเห็นผลจริงค่ะสองเลยอุดมไปด้วยสารอาหารที่สกัดจากธรรมชาติอย่างครบถ้วนนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสารสกัดจากอะไรบ้างค่ะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์จากซันคาร่าค่ะเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะมากๆเลย
ค่ะใช่แล้ว
นะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะคะสารสกัดนะคะจากทับทิม
อืม ค่ะ
หรือว่านะคะจะเป็นสารสกัดจากต่างๆมากมายมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าสำหรับตัวแรกค่ะคุณปูเป้อะไรคะ
ถูกต้อง อ่า ค่ะ สารอาหารตัวแรกนะคะคุณผู้ชมที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองค่ะตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยไฟโตเอสโตรเจนนะคะเป็นตัวที่ทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายของเราเนี่ยมันเข้าที่สู่สมดุลนะคะไม่ขึ้นลงจนสวิงมากจนเกินไปนั่นเองนะคะมีผลต่อภาวะฮอร์โมนด้วย
โอ้โหภาษาวัยรุ่นมากเลยค่ะสวิงสารสกัดตัวต่อไปนะคะก็เป็นสารสกัดจากทับทิมนั่นเองเขาบอกว่าตัวนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการต้านโรคมะเร็งด้วยแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะคุณขา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลค่ะคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเติมเต็มของเอ่อให้เข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของรากผมขนเล็บต่างๆนะคะรวมไปถึงผิวพรรณผิวหนังด้วยทำให้มันดูเปล่งปลั่งมีออร่าแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่าเขายังมีสารสกัดจากเปลือกสนด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มคอลลาเจนที่สำคัญมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะหรือว่า antioxidant นั่นเองนะคะสำหรับสาวๆท่านใดที่บอกว่ารับประทานเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยแน่นอนเลยนะคะที่สำคัญสุขภาพดีผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งและทำให้ขนาดของทรวงอกเนี่ยดูสวยงามด้วย
โอ้โห นอกจากนี้แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าค่ะยังใส่ alpha lipoic นะคะเป็น super antioxidant ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็การทำงานของสารอาหารตัวอื่นๆเนี่ยทำงานได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนั่นเองและตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นสารสกัดจากชาเขียวค่ะซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าช่วยยับยั้งนะคะการเกิดการเกาะของไขมันบริเวณผนังหลอดเลือดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ หลอดเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มระบบการเผาผลาญในร่างกายให้ทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีตัวสำคัญนะคะของสารสกัดจากชาเขียวนะคะในการที่จะเป็นสาร antioxidant ในร่างกายของมนุษย์เราอีกด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะคะเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาด้วยดังนั้นปลอดภัยแน่นอนสำหรับผู้บริโภคค่ะและสำหรับท่านใดที่บอกว่าสนใจเนี่ยโทรมาสอบถามที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานที่จะคอยรับสายแล้วก็คอยให้ความรู้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมต้องสังเกตก่อนนะคะว่าของจริงกับของปลอมนะคะต่างกันยังไงนะคะถ้าเป็นของแท้จะต้องมาจากบริษัทนี่นะคะ
อืม
Natural Herb Industry จำกัดแบบนี้นะคะ
อื ม
อย่างแรกคือจุดสังเกตนะคะ และอย่างที่สองค่ะ ด้านหน้ากล่องนะคะจะมีติดสติ๊กเกอร์นี่นะคะ OK Life นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นลายน้ำที่อยู่บริเวณด้านข้างกล่องนะคะ ซึ่งเป็นฉลากแปะปิดนะคะ หัวและท้ายกล่องเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นลายน้ำแบบนี้นั่นเองนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าสำหรับท่านไหนที่บอกว่าเอ๊ะเมื่อเมื่อสักครู่ฟังไม่ทันโทรมาสอบถามข้อมูลดีกว่านะคะเพราะว่าสำหรับในส่วนของการขายด้านนอกเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ของปลอมก็เยอะ
ค่ะ อืม ถูกต้อง
ของไม่จริงก็เยอะและถ้าหากว่าเราทานนะคะในส่วนของสารอาหารที่เขาไม่มีประโยชน์หรือว่าเป็นของปลอมเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์กับสุขภาพด้วยดังนั้นนะคะเพื่อความชัวร์โทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจากการดูแลสุขภาพแล้ว ให้สารอาหารที่เติมเต็มนะคะ ต่อร่างกายและระบบภายในของคุณผู้หญิงแล้วนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับเทปหน้านั่นเองค่ะวันนี้ลาไปแล้วต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซันคลาล่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรีทุกวัย ช่วยดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก ซันคลาล่า ประกอบด้วยสารอาหารมากคุณประโยชน์ถึง หก ชนิด ซึ่งจะสามารถลดอาการสตรีวัยทอง ลดอาการปวดท้องประจำเดือน ช่วยในเรื่องตกขาวมีกลิ่น และสามารถขับของเสียที่คั่งค้างภายในมดลูก ซันคลาล่าได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาว่าเป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัยไร้สารพิษ นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายฮาลาลที่แสดงว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถรับประทานได้ ซันคลาล่าหนึ่งกล่องราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษซื้อสองกล่องในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แถมฟรีทันทีอีกหนึ่งกล่อง สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม แปด หก สี่ เจ็ด